สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมือตัวยงนะครับแหมไม่รู้ว่าไอ้เป๋อไอ้ป่องไปสรรหาวงบอยแบนด์จากเขมรมาจากไหน โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสีย มันบอกว่า เอฟ ซี เนี่ยขอมาแอดมึนก็งงขอมาตอนไหนวะ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง
โอ้ย
ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่าไหนไหนไอ้เป๋อไอ้ป่องก็อ้างว่า เอฟ ซี ขอมานะครับไอ้แอดมึนก็จัดให้ตามคำขอกันแล้วกันกับเพื่อนๆเอากูงงไปหมดเลยเอาไปฟังเอ่อไตเติ้ลสักนิดหนึ่งนะครับ
សុំទោសសុំទោសទោះបែកគ្នាក៏នឹកដល់អូនសុំទោសដល់កូនចិត្តមួយនេះភ្លេចអូនមិនបានទោះមានអ្នកថ្មី
โอ้โหตายแล้วไอ้งามไส้ ไอ้เป๋อไอ้ป่องมึงเอาอะไรมาให้กูดูวะเนี่ยตายเลยนะครับแอดมือหลุดเลยครับ <laughs> นี่ขนาดไตเติ้ลมึงยังฮาขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดเจอคอมเมนต์กูไม่รั่วเลยเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้โหตายแล้วหนักเลยกูคราวนี้ทำไมคนดีๆอย่างแอดมึนต้องมารับรู้รับฟังวงบ้าวงบออะไรแบบนี้วะเนี่ย <laughs> โอ้โหไอ้โลตาป้อนเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังพวกความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้เป็นใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดแอดมึนก็จะหูไปนาวตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้ประสาทความคิดเห็นที่หนึ่งเปยเวงหล่อมาก
กูจะเสีย
<laughs> ใครว่าเปยเวงเออในวงนี้มีคนหน้าตาดีด้วยเหรอมีคนรูปหล่อด้วยเหรอตายแล้วนะครับไอ้งามไส้แม้นึกว่าเหม็นนี่จะเมาแต่กาวแล้วก็ละเมอเพ้อพบนะครับหลุดหลุดรั่วรั่วไอ้นี่ตาถั่วอีกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะไหลอ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่เออเป็น เอฟ ซี ของบอยแบนด์จากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับรู้จักเอ่อคุณพี่เปยเวงก็บอกแอดมือหน่อยนะครับว่าเขาใส่เสื้อสีอะไรหน้าตาแบบไหนนะครับโอ้ตายแล้วแล้วกูจะรู้ไปเพื่ออะไรวะเนี่ยที่สองหน้าตาดีกันทั้งวงขวัญใจของสาวเขมร
ความคิดเห็น
<laughs> อันนี้มึงคอมเมนต์จริงจังใช่ไหมเนี่ยโอ้ตายแล้วไอ้งามไส้กูรู้สึกมั่นอกมั่นใจในตัวเองขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ถ้าแบบนี้ เป็นนักร้องเป็นบอยแบนด์ได้จริงๆไอ้นี่บอยแบนด์ไม่ได้น่าจะเป็นเด็กสมบูรณ์มากกว่านะครับเพราะแต่ละคนนี่โอ้โหตายแล้วนะครับตัวแทบจะแตกนะครับ <laughs> อ่าแหมก็ยังว่านะขวัญใจของสาวเขมรเราก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยนั่นแหละแหมตายแล้วเหม็นเขียวมาเจอกับแก๊งเปรี้ยวแล้วมึงบันเทิงกันแล้วมึงคราวนี้นะครับ <laughs> กูดูกี่ครั้งกี่ทีแอดมึนก็ยังงงอยู่นะครับว่าไอ้นี่คือวงนักร้องบอยแบนด์จริงจังใช่ไหมวะเนี่ย <laughs> โอ้ยงามไส้อะถือว่าเป็นมิติใหม่ของการฟังเพลงกันแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสียตายแล้วกูรั่วแน่เลยทีนี้ <laughs> เสียงหวานมากร้องเพราะทุกเพลง
ความคิดเห็นที่สาม
เอาตายแล้ว คุณนึกว่ามีเพลงเดียวมึงยังมีอีกหลายเพลงอีกเหรอวะเนี่ย โอ้ตายแล้วก็เพิ่งจะรู้นะครับว่าเสียงแบบนี้นะครับแหมเขมรเขาบอกว่าเสียงหวานครับเพื่อนๆในแอดมึนก็บอกจะเข้าใจได้นะครับเพื่อนๆแต่งงครับเพื่อนๆไอ้ที่บอกว่าร้องเพราะเนี่ยเพราะอะไรถึงร้องดีกว่าหรือเปล่าเนี่ย เพราะอะไรล่ะครับเอาได้ข่าวมาไม่รู้ว่าจริงเท็จหรือเปล่าว่าไอ้เพลงนี่นะครับเพื่อนๆรู้สึกจะเอาทำนองมาจากประเทศจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่พอจะมีความรู้หรือเคยไปผ่านหูผ่านตามาก็รบกวนบอกคอมเมนต์ไอ้เป๋อไอ้ป่องหน่อยว่าสรุปเนี่ยเขมรยังทำนิสัยและสันดานเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับคืออะไรครับเพื่อนๆเอาก็ชอบก๊อปปี้เพลงจากประเทศเพื่อนบ้านหรือเพลงต่างชาติมาเป็นของตัวเองแล้วไม่ให้เครดิตนะครับ <laughs> แล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นฉบับเฉยเลยนะครับ <laughs> โอ้โหตายและไอ้งามไส้ไอ้รอดตาบอด
ความคิดเห็นที่สี่ฉันขอยกให้วงนี้คือวงสามีแห่งชาติ <laughs> โอ้โหสามีก็มาอู้เอากูจะรั่วนะครับเพื่อนๆอ้าวแหมไหนๆก็ถือว่าเป็นวงดังจากเขมรก็เออฝาก เอฟ ซี นะครับที่เป็นชาวเขมรที่แอบเข้ามาสอดส่องช่องไอ้เป๋อไอ้ปองอ่ะเฮ้ยมึงไปช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับเพื่อนๆอ้าขอแนะนำก่อนฟังก็ช่วยดมกาบูดเป็นเปียกเน่าทานเองบ้าก่อนเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเดี๋ยวมึงฟังแล้วไม่พอแล้วมึงก็จะมาใส่ร้ายไว้แอดมึนไอ้เป๋อไอ้ป่องบูลลี่นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาบอน
ความคิดเห็นที่ห้าส่วนตัวฉันชอบวงนี้มากเพราะดังที่สุดในกัมพูชาแล้วหลังจากนี้ขอให้พวกคุณดังกว่าวงแบ็คพิงค์จากเกาหลีใต้เพื่อให้ชาวเสียมมันรู้ว่าชาวเขมรไม่แพ้ชาติไหนในโลก โอ้ตายแล้วเลอะเทอะไรสาระไอ้ปัญญาอ่อนนะมึงวางถุงกาวลงก่อนไอ้เหม็น เพราะทำนองนะครับรู้สึกจะมาจากประเทศจีนหรือก๊อปปี้นะครับแค่มาแปลงเนื้อเฉยๆเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ <laughs> แถมทำไมรู้ไหมครับภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยนะครับมันเป็นภาษาที่รู้กันเองภายในประเทศนั่นแหละครับ <laughs> มันไม่ใช่ภาษาสากลครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับเพื่อนๆจะไปดังระดับโลกเนี่ยเขาไม่อินนะครับเพื่อนๆโอ้ตายแล้วก็มีแต่ลูกหลานท่าแตงหวายที่มันอินเนี่ยมึงอินกันเองมึงก็อย่าไปดึงชาวโลกเขามาอินด้วยนะครับเพื่อนๆและยิ่งไปก๊อปท่วงทำนองดนตรีเข้ามานะครับโอ้โหตายแล้วแล้วแต่ละคนเนี่ยแหมตัวแทบแตกเนี่ยนะครับเพื่อนๆ <laughs> พุงพุยเนี่ยตายแล้วไอ้งามไส้มึงอย่าไปคาดหวังอะไรให้มันสูงมากนะครับนี่จะเน้นเอาหงเอาฮาสนุกสนานก็พอไปวัดไปวาได้นะครับเพื่อน <laughs> แต่ จะดังระดับโลกเทียบเท่ากับวงระดับโลกเขาไม่ได้นะไอ้เหม็นมึงวาวถึงกาวลงก่อนมึงใจเย็นๆนะครับมึงเชื่อกูเหรอ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหล
ความคิดเห็นที่เจ็ดแชร์ให้พวกเสียมมันดูแล้วหรือยังพวกมันจะได้
อิจฉาชาวเขมร โอ้ประสาทกูจะเสีย หนักเลยกูคราวนี้โอ้โหไม่ต้องกลัวนะครับแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศเฉพาะชาวเขมรนี่น่าจะหลายล้านคนนะครับมันแชร์แน่นอนนะครับแต่บอกก่อนนะครับไม่รู้ว่าแชร์อีท่าไหนยอดวิวยังไม่ถึงแสนเลยนะครับเห็นข่าวลือว่าห้าหกหมื่นไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใดอ้าขอเป็นกำลังใจให้วงบอยแบนด์ของเขมรกันแล้วกันนะครับที่เป็นเอ่อวงที่ทำเพลงมาเพื่อเอ่อชนชั้นแรงงานชนชั้นกรรมกรแบกหามนะครับเข็นผักแบกปูนเอาฟังกันได้สบายเลยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้ที่ยังค้างคาใจแอดมึนกับไอ้เป๋อไอ้ป่องก็คือทรงปัดเป๋แล้วก็หัวทองเนี่ยมึงคิดกันได้ยังไงวะเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็เห็นตอนเล่นเออเขาเรียกโจชะนำทะเมยเนี่ยแต่ตัวดำหัวทองปัดเป๋มันขัดหูขัดตานะครับเพื่อนบอกตรงๆว่าเออชนชั้นแรงงานกรรมกรนะมึงไม่เข้าใจความรู้สึกของผู้ดีอย่างพวกกูชาวเสียมชาวสยามหรอกว่ามันขัดหูขัดตาขนาดไหน <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาปอนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความเห็นคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากแรงงานนะครับต่างด้าวทั้งหลายอย่างชาวเขมรสนับสนุนวงบอยแบนด์ด้วยนะครับอุตส่าห์ทำเพลงมาให้ฟังแล้ว
ก็ช่วยอุดหนุนผลงานของศิลปินตัวแตกบ้างนะครับเพื่อนไม่ใช่เก็บเงินไปซื้อแป้งเปียกเน่ากาบูดมัวแต่ไม่กล้ากินไม่กล้าใช้นะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่นักร้องของพวกคุณพี่เนี่ยเขาจะไปถึงฝันนะครับ <laughs> โอ้ประสาทมันจะเสียไอ้รอตาปอน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแตก